สิ้นครูเพลง รางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทาน ครูจงรักษ์ จันทร์คณา ครูเพลงชื่อดัง เสียชีวิตอย่างสงบในวัย 78 ปี ด้วยโรคเบาหวาน ความดัน ติดเชื้อในกระแสเลือด ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 10 วัดธาตุทอง น.ผู้สื่อข่าวรายงานที่ห้องขาว ด้านหลังของโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ นายจงรักษ์ จันทร์คณา นักแต่งเพลงและครูเพลงไทยสากล วัย 78 ปี เสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อเวลา 00.26 น.ที่ผ่านมา โดยบุตรสาวได้เดินทางมาขอรับศพ ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่ศาลา 10 วัดธาตุทอง กรุงเทพมหานคร นางสาวนภัสวรรณกล่าวทั้งน้ำตาว่า พ่อจากไปด้วยอาการโรคเบาหวาน ความดัน และติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งพ่อได้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก่อนจะพามารักษาที่โรงพยาบาล พ่อมีอาการจุกแน่นหน้าอก และหายใจไม่ออก ตนจึงรีบพามาส่งโรงพยาบาล ส่วนตัวพ่อเป็นคนเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เคยบอกใคร อาการป่วยอาจจะมีมานาน แต่ไม่มีใครรู้ จนวันที่เข้าโรงพยาบาล ก็บอกแค่ว่าไปโดนฝนมาและเป็นหวัด จนกระทั่งแพทย์แจ้งว่าพ่ออาการหนักมาก และต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ICU จนกระทั่งเมื่อคืนนี้คือวันที่ 27 พฤศจิกายน เวลา 00.26 นาฬิกา พ่อได้สิ้นลมหายใจอย่างสงบ ที่ผ่านมาคุณพ่อไม่เคยบอกกล่าวเรื่องโรคที่เป็นให้กับตนเองรับรู้เลย พ่อเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เป็นพ่อตัวอย่างของบุตรมาเสมอ การจากไปของคุณพ่อถึงแม้จะเป็นความสูญเสียที่เรียกกลับคืนไม่ได้ ตนเองก็ยังรู้สึกภูมิใจที่พ่อสู้ชีวิตและสร้างสรรค์ผลงานเพลงไทยสากลมากกว่า 5,000 เพลง สำหรับครูจงรักษ์ จันทร์คณา เป็นทายาทของครูเพลงยุคบุกเบิก คือครูพานบูรณ์หรือจวงจันทร์จันคนา ผู้แต่งเพลงขวัญของเรียมประกอบภาพยนตร์แผลเก่าอันโด่งดัง และถือเป็นครูเพลงที่ครูไพบูลย์บุตรขัน ปรมาจารย์เพลงลูกทุ่งไทยยกให้เป็นต้นแบบในการแต่งเพลงและเจริญรอยตาม ในส่วนของครูจงรักษ์ จันทร์คณาลุยอยู่ในวงการเพลงตั้งแต่เป็นนักแต่งเพลงไร้อันดับ จนมายืนอยู่แถวหน้าเป็นขุนพลเพลงคนหนึ่งของเมืองไทย ในยุคหนึ่ง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2505 จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตในวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2559 รวมทั้งสิ้น 54 ปี มีบทเพลงไม่มากไม่น้อยประมาณ 5,000 กว่าเพลง ถือเป็นลูกไม้ที่หล่นอยู่ใต้ต้น สร้างผลงานเพลงดังในอดีตมากมาย อาทิเพลงจงรักที่ร้องว่าโปรดอย่าถามว่าฉันเป็นใครเมื่อในอดีต เพลง9ล้านหยดน้ำตา ที่ เป็นอีกเพลงหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับดอนสรเบียบ เพลงกฎแห่งกรรม คนพิการรักคืนทรมาน ฆ่าฉันเสียสิ ฐานันดรรัก ดาวไม่ลืมดิน เทพเจ้าแห่งความระทม ทำไมถึงทำกับฉันได้ พายุอารมณ์ นานเท่าไหร่ก็จะรอ หนึ่งหญิงสองชาย และเพลงที่ได้รับรางวัลเกียรติยศ แผ่นเสียงทองคำพระราชทาน ได้แก่เพลง เหมือนคนละฟากฟ้า และเพลงไม่รักไม่ว่า ซึ่งผลงานเพลงของครูจงรักษ์ จันทร์คณา ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากผู้ฟังนั้นมีมากมาย ถ่ายทอดความไพเราะที่เป็นอมตะไว้โดยศิลปินนักร้องหลายคน เช่น สุเทพวงศ์กำแหง สวลีภกาพันธ์ ธนงศักดิ์ ภักดีเทวา ธานินอินทรเทพ ชรัมเทพชัย ดาวใจไพจิตร รุ่งฤดี แพ่งผ่องใส ทิพวรรณปิ่นพิบาล อุมาพรบัวพึ่ง และอีกหลายๆคน หลายคนอาจยังไม่ทราบ ว่าเพลงดังอย่างเพลง จงรัก ทำไมถึงต้องเป็นเรา หนึ่งหญิงสองชาย ทำไมถึงทำกับฉันได้ 9ล้านหยดน้ำตา ซึ่ง เป็นเพลงที่ถ้าในยุคปัจจุบันคงต้องเรียกว่าเป็นเพลงดังระดับ100 ล้านวิวขึ้นไป นั้นผู้แต่งคือครูจงรักษ์ จันทร์คณา เป็นบุตรชายของ ครูพานบูรณ์ นักแต่งเพลงระดับบรมครู และเป็นนักการละครชั้นแนวหน้าของไทย ในอดีต ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดเขามาดูโลก ที่กรุงเทพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2481 จงรักษ์ จันทร์คณาโตมากับบทเพลงของพ่อ จึงใฝ่ฝันอยากเป็นนักแต่งเพลงเหมือนพ่อของเขา แต่ว่า กว่าจะก่อเกิดเพลงเหมือนคนละฟากฟ้า บทเพลงแรกในชีวิตของจงรักษ์ จันทร์คณา ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ครูจงรักเล่าว่า ข้าพเจ้าผาดโผนโจรทะยานในยุทธจักรมารยา เล่นละคร วิทยุ เป็นนักหนังสือพิมพ์ แล้วก็เป็นนักแต่งเพลงอย่างลอบเร้น ที่เรียกว่าลอบเร้น เพราะยังไม่มีโอกาสได้บันทึกเสียงสักเพลง จนฟันเฟืองแห่งชีวิตหมุนมาเข้าร่องรอยของมัน นั่นแหละถึงได้มีโอกาส แต่เชื่อไหมข้าพเจ้าแต่งเพลงอัดเสียงแล้วดังแล้ว รับรางวัลพระราชทานแล้ว แต่พ่อยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าพเจ้าแต่งเพลง ครูจงรักเล่าว่าบ่อยครั้งที่พรานบูรแวะเวียนไปนั่งกงกับอาจินปัญจพันธ์ที่ช่องสี่บางขุนพรหมสมัยนั้น ขณะกงเล่าครึ้มๆ อาจินฮัมเพลงเหมือนคนละฟากฟ้าไม่ยอมหยุด พรานบูรสงสัยจึงถามอาจินว่าทำไมลือถึงชอบเพลงนี้นัก ได้ยินเข้าอาจินงงเป็นไก่ตาแตก เพลงลูกชายตัวเองแต่งแท้ๆ เหตุใดพรานบูรจึงไม่รู้จัก กลับถึงบ้านพรานบูรถามจงรักทันที ไอ้แดง แกแต่งเพลงแล้วหรือ ทำไมไม่บอกพ่อ จงรักตอบ อ้าว ผมนึกว่าพ่อรู้แล้ว วิทยุเขาประกาศกันให้เซ็งแซ่ พรานบูรเงียบ ไม่ตอบความว่าอะไร แต่จงรักรู้ว่าพ่อนั้นชื่นใจและภูมิใจที่ลูกชายไม่ทำให้ผิดหวัง และผลงานต่อมารวมกันกว่า 5,000 เพลง ก็เป็นเครื่องการันตีได้เป็นอย่างดี นับได้ว่าครูจงรัก จันทร์คณาเป็นครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่อีกท่านหนึ่ง ที่แม้ตัวท่านได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังฝากผลงานเพลงมากมาย ฝากรอยทาง สีสันของชีวิต รวมไปถึงสัจธรรมของชีวิต ให้คนรุ่นหลัง ทั้งที่เป็นแฟนเพลง ลูกกรุง หรือคนรุ่นหลัง ทั้งที่เป็นคนทั่วไป ได้เรียนรู้และศึกษา Huadee Channel ขอคารวะและอาลัย ต่อการจากไปของครูจงรัก จันทร์คณา มาณโอกาสนี้ด้วยครับ